ทำเอาหลายคนเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้แบบรัวๆเลยนะคะ ให้กับครอบครัวของตูนอธิวรากับก้อย รัชวิน เมื่อเห็นโพสต์ของตูนที่พูดถึงเรื่องอาการป่วยของลูกชายอย่างน้องทะเล เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยข้อความของตูนระบุว่าไม่ได้เขียนไดอารี่แบบจริงจังมานาน แต่วันนี้คิดว่าต้องเขียนอะไรบางอย่างเพื่อบันทึกเหตุการณ์สำคัญอีกครั้งของชีวิต ออกเดินทางจากบ้านที่ภูเก็ตมาเล่นคอนเสิร์ตที่สต็อกโฮล์มเมื่อช่วงหัวค่ำวันที่ ยี่สิบหก กันยายน กว่าจะมาถึงสต็อกโฮล์มก็เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึงโรงแรมที่พักนอนต่ออีกหน่อย เพราะอ่อนล้าจากการเดินทางไกล มาตื่นอีกทีก็ช่วงบ่ายๆเย็นๆ ออกไปเดินสำรวจเมืองสต็อกโฮล์มและหาอะไรกินสักหน่อย ระหว่างที่นั่งรอมื้อเย็น ก็มีสายไลน์คอลจากน้องสัน น้องที่ทำงานมูลนิธิเก้าที่ลงมาอยู่ที่ภูเก็ตด้วยกัน ที่เรามักจะรบกวนน้องเขาให้ช่วยมาดูแลครอบครัวเราเสมอในยามที่ผมต้องเดินทางน้องเขาโทรมาบอกว่าทะเลมีอาการชักและหมดสติไป ตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาล ตอนนั้นจำได้เลยว่าหัวใจหล่นไปอยู่ที่ตะตุ่ม อยากจะร้องไห้ออกมาให้ได้ เป็นห่วงลูกที่สุด นาทีนั้นอยากจะจับเครื่องบินไฟล์ด่วนที่สุดเพื่อกลับบ้านให้ได้ หลังจากสายของน้องสันไม่นานก็มีสายของพี่ก้อย เพื่อนของเราที่ภูเก็ตที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด ก็โทรมาเล่าว่าเกิดอะไรขึ้น และตอนนี้อาการทะเลเป็นอย่างไรบ้าง พอได้ยินจากพี่ก้อยว่าตอนนี้ทะเลไปถึงโรงพยาบาลถลางเรียบร้อย และเริ่มรู้สึกตัวแล้ว ก็ทำให้เริ่มใจชื้นขึ้นมาบ้าง แต่ในใจยังเป็นห่วงสุดๆ สายสุดท้ายของวันนั้นก็คือได้โทรวิดีโอไลน์คอลกับน้องก้อยและทะเล ซึ่งภาพที่เห็นในตอนนั้นคือทะเลได้ย้ายมาโรงพยาบาลกรุงเทพภูเก็ตแล้ว และสามารถพูดคุยได้ และมีสีหน้าที่ดูไม่น่าที่จะต้องเป็นกังวล แต่ใจเราเองยังไม่สบาย และยังอยากกลับบ้านให้เร็วที่สุด แต่ก็ยังกลับไม่ได้ ในเมื่อพรุ่งนี้ยังต้องขึ้นเวทีเพื่อร้องเพลงที่สต็อกโฮล์ม ระหว่างนี้ก็ได้แต่หวังใจว่าอาการของทะเลจะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้นมาอีก ตื่นเช้ามาอีกวัน ก็ไม่รีรอที่จะโทรถามไถ่อาการล่าสุดของทะเล ซึ่งก็ยังมีไข้ขึ้นสูง และต้องใช้ยาฆ่าเชื้อผ่านทางสายน้ำเกลือ แต่ได้เห็นทะเลเริ่มมีรอยยิ้มก็เบาใจ และคิดว่าพร้อมที่จะขึ้นโชว์ในคืนนี้ที่มีคนตั้งใจมาเชียร์พวกเรากว่า สองพัน คน สุดท้ายโชว์ครั้งแรกของเราที่สต็อกโฮล์มก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยความสุขและรอยยิ้มของทุกคน ตลอดเกือบสามชั่วโมงบนเวทีไม่ง่ายเลยที่จะทิ้งความกังวลทุกอย่างลงได้หมด แต่ในใจเราก็หวังเพียงอย่างเดียวว่าจะทำให้ทุกคนที่ตั้งใจมาเชียร์เราในคืนนี้ได้มีความสุขที่สุดให้ได้ นั่งพิมพ์ข้อความนี้บนเครื่องบินไฟล์แรกสุดที่จะเป็นไปได้เพื่อเดินทางกลับไปหาครอบครัวได้นั่งคิดและเข้าใจตัวเองมากขึ้นจากเหตุการณ์นี้เลยว่านาทีนี้สิ่งที่สำคัญกับชีวิตมากที่สุดก็คือลูกๆภรรยาและครอบครัวไม่ใช่ความสุขของตัวเองอีกต่อไปที่จะทำให้เรายิ้มได้ หากแต่คือรอยยิ้มของทุกคนในบ้านต่างหากที่จะตกกระทบมาให้เราได้มีความสุขจากการที่พวกเขาได้มีความสุขสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณใครบางคนที่ยังเมตตาให้เราได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาด้วยกันขอบคุณจริงๆครับ หลังจากที่หลายคนได้เห็นข้อความของตูนต่างก็เข้าไปส่งกำลังใจให้ครอบครัวของตูนและก้อยอย่างต่อเนื่องกระทั่งล่าสุดก้อยได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นอีกครั้งว่า ตอนแรกคิดว่าจะไม่บอกใครเพราะกลัวทุกคนจะตกใจแต่หลังจากที่ทุกคนได้อ่านข้อความของพี่ตูนแล้วก็มีหลายคนส่งข้อความมาหาก้อยก้อยจึงเขียนโพสต์นี้เพื่อเก็บบันทึกเหตุการณ์สำคัญที่บีบหัวใจแม่ที่สุดและไม่เคยคิดว่าจะเจอรวมถึงคิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนที่มีลูกน้อยเหมือนกัน บ่ายไปรับทะเลที่โรงเรียนคุณครูบอกว่าน้องตัวรุมๆนิดหน่อยแต่ยังร่าเริงตามปกติช่วงเย็นก้อยพาน้องทะเลกับเวลามาเดินเล่นให้อาหารปลาที่สวนน้องยังหัวเราะสนุกสนานแล้วก้อยก็ต้องเข้าไปในงานอีเวนต์ของอีเดนเลยให้พี่เลี้ยงพาน้องไปอาบน้ำทานข้าวระหว่างรอก้อยที่บ้านพี่ก้อยเจ้าของสวนอีเดนที่อยู่ไม่ไกลจากที่จัดงานพอเสร็จงานก็เข้าไปรับน้องที่บ้านเข้าไปไม่ถึงสองนาทีพี่เลี้ยงก็อุ้มน้องทะเลวิ่งเข้ามาหาก้อยด้วยสีหน้าตื่นตกใจเบอร์สิบ พี่ก้อยคะพี่ก้อยคะทะเลเป็นอะไรไม่รู้ภาพที่ก้อยเห็นก็คือน้องมีอาการชักเกร็งตาเหลือกบนเหมือนคนหมดสติไม่มีเวลาให้ตกใจแม่รีบตั้งสติและงัดวิชาปฐมพยาบาลที่เคยเรียนมาก้อยตะโกนเรียกทะเลทะเลได้ยินแม่ไหมพร้อมกับเอามือจะทำ ซี พี อาร์ แต่ด้วยความที่ลูกตัวเล็กกลัวว่าถ้าทำไม่ถูกจุดแล้วลูกจะเจ็บจึงตัดสินใจผายปอดให้ลูกในทันที โดยสัญชาตญาณของแม่ที่ต้องการให้ลูกฟื้นคืนกลับมาให้ได้เร็วที่สุดแต่เขาก็ยังไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆปากน้องเริ่มเปลี่ยนสีและอาการดูไม่ดีแล้วก้อยรีบอุ้มลูกพาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดตอนนั้นคือโรงพยาบาลถลางพอไปถึงก้อยรีบไปยังห้องฉุกเฉินรีบวิ่งเท้าเปล่าเข้าไปทางเจ้าหน้าที่รีบช่วยกันเช็ดตัวให้น้องจนน้องเริ่มได้สติและเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาวินาทีนั้นแม่แทบจะหยุดหายใจกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรและไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนในชีวิตทั้งหมดมันเกิดขึ้นเร็วมากแต่ในความรู้สึกของแม่ที่เห็นลูกหมดสติและเหมือนหยุดหายใจไปต่อหน้ามันช่างยาวนานจนแทบจะขาดใจพอได้ยินเสียงลูกร้องดังออกมามันจึงเหมือนยกภูเขาออกจากอกเพราะในที่สุดลูกก็กลับมาหาแม่ หลังจากนั้นรถพยาบาลก็มารับน้องจากโรงพยาบาลถลางไปโรงพยาบาลกรุงเทพอย่างปลอดภัยคุณหมอวินิจฉัยว่าน้องติดเชื้อในกระแสเลือดและมีอาการไข้ขึ้นสูงเฉียบพลันจนทำให้เกิดอาการชัก ซึ่งโดยปกติจะเกิดได้ในเด็กแรกเกิดถึงสองขวบแต่ทะเลที่กำลังจะสามขวบในอีกห้าวันข้างหน้าก็ถือว่าแปลกแต่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ประเด็นคือก่อนหน้านี้ที่น้องจะชักน้องไม่ได้ตัวร้อนจีหรือมีอาการใดๆที่ดูผิดปกติเลยแม้แต่นิดเดียว ได้แต่คิดว่าถ้าก้อยมาถึงบ้านเพื่อนช้าไปกว่านี้ ถ้าก้อยไม่ได้มีพี่เล็กคนขับรถที่ช่วยขับรถให้แบบในหนัง Fast and Furious แล้วถ้าลูกไม่ฟื้นขึ้นมา จะทำอย่างไร เหตุการณ์นี้เหมือนเป็นบททดสอบความเป็นแม่ครั้งยิ่งใหญ่ให้กับก้อย แม้ว่ากว่าจะผ่านด่านนี้มันไม่ง่ายเลย และการมีสติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดจริงๆ จึงอยากจะบอกพ่อแม่ทุกคนว่า หากลูกมีอาการชักจากไข้สูง ห้ามเอาช้อนหรืออะไรยัดเข้าไปในปากหลายคนเข้าใจผิดในจุดนี้ แต่ให้ตะแคงตัวลูก และเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตัวให้ตัวเย็นเร็วที่สุด และหากลูกยังไม่ฟื้นกลับมา ให้รีบไปโรงพยาบาลทันที และก้อยได้ให้น้องทะเลทำการตรวจคลื่นไฟฟ้าสมอง เพื่อหาสาเหตุของอาการชัก และจะได้มั่นใจว่าเขาไม่มีโอกาสเป็นโรคลมชักในอนาคต ซึ่งผลออกมาว่าคลื่นสมองของน้องทะเลนั้นปลอดภัยดีไม่มีอะไรน่ากังวล ขอบคุณทุกคนและขอบคุณตัวเองที่มีสติที่สุดในวันที่ต้องเจอกับเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตโดยที่ก้อยต้องเผชิญกับเรื่องนี้โดยไม่มีพี่ตูนอยู่ข้างๆ เพราะพี่ตูนไปเล่นคอนเสิร์ตที่สวีเดน วันเกิดเหตุก้อยไม่สามารถเล่า detail ทั้งหมดให้พี่ตูนฟังได้ เพราะกลัวว่าเขาจะไม่มีกระจิตกระใจทำงาน แต่พอเสร็จคอนเสิร์ตปุ๊บ พี่ตูนก็รีบเปลี่ยน flight จากที่ต้องกลับวันอังคารดึกๆ ให้กลับมาถึงวันจันทร์ตอนเช้า เพื่อจะได้กลับมาหาลูกให้เร็วที่สุด สุดท้ายจึงอยากขอบคุณโชคชะตาและใครบางคน ที่ทำให้ครอบครัวเรายังได้อยู่พร้อมหน้า และกลับมากอดกันอีกครั้ง ขอบคุณจริงๆค่ะหลายคนที่เห็นโพสต์นี้ของก้อย ต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับน้องทะเลกันอย่างมากมาย อีจันบันเทิงก็ขอส่งกำลังใจให้น้องทะเลหายป่วยโดยเร็วนะคะ